การเมืองของคำวินิจฉัยนะครับ ของศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ อาจารย์ปิยบุตร แสงกนกกุลครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับอาจารย์พิชญ์ครับ ผมนะครับก่อนจะอภิปรายเนี่ยผมขออนุญาต ชี้แจงกติกาและคำเตือนสักนิดหนึ่งนะครับคือในการอภิปรายครั้งนี้เนี่ยผมจำเป็นต้องอ่าน คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญบางท่อนนะฮะซึ่งคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันมีเนื้อหาที่เป็นการหลายท่อนหลายตอนที่ยอพระเกียรติของพระมหากษัตริย์ ทีนี้เวลาผมอ่านแล้วเนี่ยขอความกรุณาทุกท่านก็อย่าโห่ร้องนะครับเพราะว่าภายใต้ระบอบที่เป็นอยู่แบบปัจจุบันเนี่ยท่านอาจจะคิดได้แต่ท่านอาจจะแสดงออกในที่สาธารณะทุกๆเรื่องเนี่ยคงลำบากนะครับคือเราก็ไม่ปรารถนาจะให้ใครต้องมาถูกทารุณกรรมจากไอ้กฎหมายของไอ้ระบอบนี้อีกแล้วนะครับก็ท่านก็ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งคือที่ผมอภิปรายทั้งหมดเนี่ยผมอภิปรายภายใต้ข้อจำกัดของระบอบที่เป็นอยู่ นะครับภายใต้ข้อจำกัดของประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นะครับ ประเด็นที่ผมจะอภิปรายคือคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ 28 ถึง 29/2555 นะครับ กรณีนี้คือผู้ร้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญก็คือคุณสมยศพฤกษาเกษมสุขกับคุณเอกชัยหงส์กังวานนะครับเขาโต้แย้งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญว่าประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เนี่ยขัดรัฐธรรมนูญในประเด็นที่ 1 คือขัดกับมาตรา 3 เรื่องหลักนิติธรรมนะครับขัดมาตรา 45 นะครับประกอบกับมาตรา 29 คือกระทบกับเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นมากจนเกินไปนะครับเกินกว่าเหตุนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยออกมานะครับว่าประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เนี่ยไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญนะครับเพื่อให้ท่านเข้าใจได้โดยง่ายนะครับผมจะขออนุญาตวิจารณ์คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญฉบับนี้ โดยขอนะครับ สร้างให้ท่านเห็นนะครับว่ามันมีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ2ชุด ชุดที่1คือชุดที่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแบบกษัตริย์นิยมกับชุดที่2คือตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแบบประชาธิปไตยและท่านดูนะครับว่าถ้าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ2ชุดเนี่ยจะตัดสินคดีออกมาและจะตัดสินออกมาไม่เหมือนกันนะ ถ้าสมมุติว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแบบกษัตริย์นิยมผลลัพธ์ที่ได้มาท่านก็จะเห็นอยู่ในคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญฉบับเนี้ย แต่ถ้าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นเป็นประชาธิปไตยก็จะมีคำวินิจฉัยออกมาเป็นอีกแบบหนึ่งลองมาดูเวอร์ชันแรกนะครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแบบกษัตริย์นิยม นะฮะในคำวินิจฉัยฉบับนี้เนี่ยนะครับ ให้เหตุผลนะครับมีความยาวประมาณ10 หน้านะครับ นะฮะให้เหตุผลผมสรุปให้สั้นๆอย่างนี้แล้วกันคือ เขาเอาสถาบันกษัตริย์ไปโยงกับความมั่นคงของชาตินะครับเขาเอาสถาบันกษัตริย์มาอธิบายว่าสถาบันกษัตริย์นั้นเนี่ยมีลักษณะพิเศษมีลักษณะเฉพาะ นะครับ แล้วเอา ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ไปผูกกับรัฐธรรมนูญมาตรา 8 ที่เขียนไว้ว่าองค์พระมหากษัตริย์ เป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดไม่ได้เนี่ยเอามาโยงเข้าไปด้วยกันนะครับและก็วินิจฉัยออกมาว่า 112 เนี่ยไม่ขัดรัฐธรรมนูญนะครับเพราะสถาบันกษัตริย์เกี่ยวกับความมั่นคงสถาบันกษัตริย์ของไทยเรามีลักษณะเฉพาะดังนั้นโทษที่สูงเช่นนี้จึงไม่มีปัญหานะครับไม่เกินกว่าเหตุสมควรแล้วชอบด้วยรัฐธรรมนูญทั้งหมดนะนี่ศาลรัฐธรรมนูญเขา จะวินิจฉัยแบบนี้นะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแบบนี้เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแบบกษัตริย์นิยมท่านลองมาดูเหตุผลที่ใช้อยู่ในคำวินิจฉัยฉบับนี้นะครับเหตุผลของคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญฉบับนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดแจ้งว่า กษัตริย์ มาก่อนสิทธิเสรีภาพนะฮะกษัตริย์มาก่อนอะไรอื่นทั้งหมดในประเทศเนี้ยกษัตริย์เป็นมาอันดับที่หนึ่งก่อนท่านรับรองสิทธิเสรีภาพอะไรไปก็ตามแต่ถ้าเจอเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์เมื่อไหร่เนี่ยสิทธิเสรีภาพก็จะดับลงนะครับ การแสดงความสำคัญของ กษัตริย์เนี่ยนะครับในคำวินิจฉัยฉบับเนี้ย ศาลรัฐธรรมนูญบรรยายไว้ยืดยาวเต็มไปหมดแต่ไม่ใช่เหตุผลในทางกฎหมายเลยนะครับการบรรยายเหล่านั้นเนี่ยเป็นการยอพระเกียรติซึ่งท่านสามารถพบเห็นได้ในหนังสืออาศิรวาทที่ส่วนราชการจะแจกทุกปีเนี่ยนะครับนะฮะแต่ว่ามันปรากฏอยู่ในคำวินิจฉัยฉบับเนี้ยนะฮะหรือท่านพบในแบบเรียนมาตรฐานไทยเนี่ยว่าพระมหากษัตริย์มีคุณูปการคุณงามความดีอย่างไรนะฮะแต่เอามาอยู่ในคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญฉบับนี้ทั้งหมด นะครับ ศาลรัฐธรรมนูญไทยเนี่ยพยายามจะโฆษณาตลอดเวลาว่าตนเองเนี่ยมีบทบาทในการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะครับ เราก็เห็นผลงานเขาอยู่พอสมควรนะครับเขาวินิจฉัยว่ากฎหมายหลายฉบับขัดรัฐธรรมนูญกฎหมายหลายฉบับ กระทบกระเทือนสิทธิเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญรับรองไว้อยู่หลายกรณีนะฮะตั้งแต่เรื่องอะไรครับเรื่องการแจ้งภาษีของคู่สมรสเขาก็บอกว่าไม่เสมอภาคกันผู้หญิงไปจดทะเบียนสมรสสามารถใช้นามสกุลตัวเองได้ไม่จำเป็นต้องใช้นามสกุลสามีเห็นไหมเขาก็พยายามจะตีความรัฐธรรมนูญแบบก้าวหน้านะครับพูดเรื่องคุณสมบัติของผู้สอบอัยการผู้สอบผู้พิพากษานะครับ เรื่องเหล่านี้เขาก็พยายามวินิจฉัยมา แต่สิทธิเสรีภาพเหล่านี้ที่ศาลรัฐธรรมนูญพยายามใช้เพื่อตีความรัฐธรรมนูญเพื่อจะคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของบุคคลเนี่ยนะครับก็จะหยุดลงทันทีเมื่อไปเจอกับกฎหมายที่สร้างขึ้นมาเพื่อประโยชน์ของสถาบันกษัตริย์ นะสิทธิเสรีภาพต่างๆคือพูดง่ายศาลรัฐธรรมนูญสามารถตีความรัฐธรรมนูญคุ้มครองสิทธิ์ให้กับบุคคลทั้งหมดแหละแต่ถ้าสิทธิเสรีภาพเนี้ยไปปะทะเจอกับกฎหมายที่สร้างมาเพื่อประโยชน์ของกษัตริย์เมื่อไหร่สิทธิเสรีภาพจบลงทันที นะฮะเพราะว่ากษัตริย์มาก่อนอย่างอื่น นะครับนี่นัยยะสำคัญของคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะพูดไว้ทำนองนี้นะครับพูดง่ายคือมันเหมือน หัวสมองของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแบบกษัตริย์นิยมเนี่ยเขาจะมีสวิตช์เปิดปิด นะฮะ ถ้าท่านตัดสินคดีอื่นๆทั่วๆไปสวิตช์สิทธิเสรีภาพมันก็จะขึ้นสูง นะฮะแต่พอใช้ไปอุ๊ยเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับที่สร้างขึ้นมาเพื่อสถาบันกษัตริย์สวิตช์ก็จะดับลงทันที นะสวิตช์ความเป็นกษัตริย์นิยมก็จะพุ่งขึ้นมาแทน เห็นไหมมันจะเป็นอย่างเงี้ยเราจะเห็นจากคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ พอดีอาจารย์สาวัตรีพูดถึงคำพิพากษาหลายอันแล้วท่านไม่ได้พูดองค์คณะนะครับผมคิดว่าเวลาวิจารณ์ศาลปัจจุบันบางทีต้องเน้นชื่อนิดหนึ่งเดี๋ยวศาลก็จะบอกว่าคุณไปเหมารวมทั้งศาลศาลดีๆมันก็มีอยู่แล้วบังเอิญว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีองค์คณะอยู่9ท่านทั้ง9ท่านกฎหมายมันบังคับว่าต้องทำความเห็นส่วนตัวเผยแพร่ในราชกิจจานุเบกษา เราก็ไปค้นมาแล้วท่านลองดูฝีไม้ลายมือของตุลาการทั้ง9ท่านนะครับว่าคุ้มกับเงินเดือนเป็นแสนหรือเปล่านะครับ <coughs> ท่านลองดูนะครับประธานศาลรัฐธรรมนูญก่อนเรียงตามลำดับนะครับเอาประธานศาลรัฐธรรมนูญก่อนที่เหลือเรียงตามตัวอักษรไม่ได้เรียงตามลำดับความรักความชังอะไรนะฮะ <coughs> เริ่มจากประธานศาลรัฐธรรมนูญก่อนนะครับคุณวสันต์สร้อยพิสุทธิ์นะครับ ความเห็นมีทั้งหมด4หน้ากระดาษนะครับ เขาบอกงี้นะฮะว่า พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของรัฐ ท่านอย่าลืมคำเตือนผมนะครับ พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของรัฐอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะจึงเป็นหน้าที่ของปวงชนชาวไทยที่จะต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งองค์พระมหากษัตริย์นะครับกฎหมายกำหนดโทษตามสถานะและความสำคัญของบุคคลผู้ถูกกระทำแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของพระมหากษัตริย์ของไทยว่าทรงเป็นประมุขของชาตินะ โดยกฎหมายสถานะเช่นนี้ให้มอบให้แด่พระราชินีรัชทายาทซึ่งอยู่ในฐานันดรใกล้เคียงกับพระมหากษัตริย์และผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ด้วยนะครับ มีอีกนัดท่อนหนึ่งบอกการละเมิดต่อประมุขของประเทศย่อมมีผลกระทบถึงความมั่นคงของประเทศด้วยนะครับ แล้วก็บอกว่าพระมหากษัตริย์นอกจากจะทรงเป็นประมุขของประเทศแล้วยังทรงเป็นศูนย์รวมแห่งจิตใจของชาวไทยทั้งปวงทรงเป็นที่เคารพรักและเทิดทูนของชาวไทย อาจมีจำนวนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นที่ไม่มีความรู้สึกดังกล่าว ดังนั้นการดูหมิ่นหรือหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์นะครับนี่ถ้อยคำนี้ไม่เคยเห็นในกฎหมายอาญาไม่รู้มีไหมฮะย่อมเป็นการประทุษร้ายต่อจิตใจของชาวไทยทั้งประเทศด้วย หากกฎหมายไม่กำหนดสูงกว่าการดูหมิ่นหรือหมิ่นประมาทก็อาจเป็นชนวนให้เกิดความไม่สงบดังที่มีผู้ดูหมิ่นศาสดาซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของศาสนิกชนในศาสนาแล้วก่อให้เกิดการแก้แค้นล้างแค้นดังที่เป็นปรากฏข่าวทั่วโลกนี่ท่านประธานวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ ลองดูท่านถัดไปนะครับผมพยายามจะกระชับเร็วๆนะ นายจรัญภักดีธนากุลนะครับ นะ นายจรัญภักดีธนากุลบอกว่า มาตรา112เนี่ยนะครับเป็นการกำหนดบทลงโทษผู้กระทำความผิดไว้ซึ่งการล่วงละเมิดด้วยกายกรรมวจีกรรมต่อพระองค์ในฐานะที่ทรงเป็นประมุขของรัฐที่ประชาชนเคารพนับถือเป็นศูนย์รวมจิตใจและความสามัคคีของชนชาวไทย การล่วงละเมิดดังกล่าวย่อมเป็นพฤติกรรมที่ทำร้ายจิตใจของชนชาวไทยอย่างกว้างขวางและรุนแรงถึงขนาดเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศชาติและความสงบเรียบร้อยของประชาชนจำเป็นต้องป้องกันและปราบปรามอย่างจริงจังนะนี่นายจรัญภักดีธนากุล ท่านต่อไปนะครับนายจรูญอินทจารย์ นะ ท่านเขียนอย่างนี้นะครับ ท่านตีความมาตรา 8 ของรัฐธรรมนูญมาแล้วบอกว่ามาตรา 8 ของรัฐธรรมนูญเนี่ยห้ามมิให้ฟ้องร้องกล่าวหาลบหลู่ดูหมิ่นพระองค์นี่เขียนขึ้นมาเองนะครับมาตรา 8 เขาไม่ได้พูดเรื่องนี้มาตรา 8 เขาห้ามเรื่องฟ้องพระมหากษัตริย์เท่านั้นนะนี่ท่านจรูญ อินทจารย์ขยายมาว่าห้ามมิให้ฟ้องร้องกล่าวหาลบหลู่ดูหมิ่นพระองค์นะครับ ประเทศไทยมีความผูกพันใกล้ชิดกับพระมหากษัตริย์มาโดยตลอดพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ปกครองด้วยหลักทศพิธราชธรรมมีพระราชภารกิจมากมายตั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะครับก็พูดถึงโครงการพระราชดำริต่างๆและก็สรุปว่าเป็นลักษณะพิเศษเฉพาะของประเทศไทยที่ไม่เหมือนกับประเทศอื่นที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแม้จะมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเช่นเดียวกันก็ตามนะคือท่านจะบอกว่าสถาบันกษัตริย์ไทยไม่เหมือนสถาบันกษัตริย์อื่นแม้จะเป็นประชาธิปไตยเหมือนกันก็ตามนะครับ การหมิ่นประมาทดูหมิ่นพระมหากษัตริย์เป็นความผิดพิเศษนะครับ เพราะว่าพระมหากษัตริย์เป็นที่มาของเกียรติศักดิ์เป็นกลางในทางการเมืองเป็นประมุขถาวรเป็นศูนย์รวมของความเป็นชาติเป็นความสามัคคีของคนในชาตินะนี่ท่านจรูญอินทจารย์ อ่านไปเรื่อยๆนะครับเฉลิมพลเอกอุรุท่านถัดไปนะครับหน้าแรกเลยนะครับบอกว่าพระมหากษัตริย์ไทยมีสถานะสูงส่งทั้งทางศาสนาและสังคม นะครับแล้วก็โดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประมุของค์ปัจจุบัน นะครับอาจกล่าวได้ว่าพระมหากษัตริย์ของไทยทรงเป็นพ่อที่คนไทยมีความรักความผูกพันความเทิดทูนมากกว่าประเทศอื่นๆที่มีความสัมพันธ์กับประมุขของตัวเองนะก็บอกว่าของเราแตกต่างจากที่อื่น นะครับ เฉลิมพลเอกอุรุยังบอกอีกนะครับอุตส่าห์พูดเรื่องหลักนิติธรรมมานะครับท่านบอกหลักนิติธรรมนะครับไม่ใช่เป็นเพียงการปกครองโดยกฎหมายเท่านั้นหลักนิติธรรมต้องเห็นกฎหมายและใช้กฎหมายในสังคมมนุษย์เป็นไปถูกต้องโดยธรรมท่านบรรยายไว้สวยนะครับและเดี๋ยวท่านลองดูหมัดฮุกของเฉลิมพลเอกอุรุนะครับมาตรา 112 มีผลกระทบต่อความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรการกำหนดบทลงโทษผู้กระทำความผิดตามมาตรานี้จึงเป็นไปเพื่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชนสอดคล้องกับหลักนิติธรรมหรือธรรมะของกฎหมาย นะฮะนี่เฉลิมพลเอกอุรุ ต่อไปนะครับคุณชัดชลวรนะฮะ ชัดชลวรนี่นะครับ พูดไปถึงพระเกียรติคุณของพระมหากษัตริย์มีแต่ประเทศมีต่อประเทศมาช้านานตั้งแต่สุโขทัยอยุธยาธนบุรีรัตนโกสินทร์นะครับ แล้วก็บอกว่าเป็นหน้าที่ของประชาชนที่ต้องพิทักษ์รักษาสถาบันกษัตริย์ ความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์มีอยู่ในจิตวิญญาณของปวงชนชาวไทยยกย่องเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมมาตั้งแต่โบราณกาลมีการสืบทอดจิตวิญญาณจากรุ่นสู่รุ่นจนได้รับการยกย่องจากนานาประเทศ หากมีการกระทำการหมิ่นประมาทต่อพระมหากษัตริย์ย่อมนำไปสู่ความเกลียดชังกันในระหว่างหมู่ชนจนเกิดความแตกแยกในสังคมจนไม่อาจยุติได้และเป็นภัยต่อความมั่นคงต่างของประเทศนะนี่ชัดชลวร ท่านเริ่มเห็นไหมครับว่ามันคล้ายกันหมดเลยนะครับแต่ละท่านนับเงินเดือนหลายแสนนะครับวินิจฉัยมานี่ไม่ใช่เหตุผลทางกฎหมายเลย มีท่านนุรักษ์มาประณีตนี่น้อยกว่าเพื่อนนะครับคือเอาตัวบทมาตรา 45 เรื่องที่รัฐธรรมนูญรับรองเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นไว้เอามาแปะ แล้วก็บอกว่า 112 จำกัดสิทธิเสรีภาพได้พอสมควรแก่เหตุแล้วจบไม่มีให้เหตุผลอะไรทั้งสิ้นนะฮะนี่คุณนุรักษ์มาประณีตคุณบุญส่งคุณบุปผานะครับ เหมือนกันครับย้อนไปถึงสุโขทัยอยุธยาธนบุรีรัตนโกสินทร์ นะครับแม้จะต้องประสบเพศภัยต่างๆไม่ว่าจะมาจากการลุกลานจากประเทศใกล้เคียงภาวะโรคภัยไข้เจ็บวิกฤตเศรษฐกิจพระมหากษัตริย์ไทยทรงเป็นผู้นำชนชาวไทยฟันฝ่าเพศภัยต่างๆ จนมีเอกราชความเป็นชาติไทยตลอดมานะฮะมีทรงทำนุบำรุงศาสนาสร้างระบบการศึกษาจัดให้มีสาธารณูปโภคสร้างถนนขุดคลองไฟฟ้าไปรษณีย์โทรเลขโทรศัพท์ธนาคารรถรางรถไฟเป็นต้น นะครับนะฮะเป็นที่มาความยุติธรรมเมตตาให้ราษฎรทำมาหากินบนแผ่นดินในพระราชอาณาจักร ประโยชน์ที่ได้รับก็มาจากพระราชดำริของพระมหากษัตริย์ไทยตกทอดมาโดยตลอด นะฮะ แล้วจึงบอกว่าเป็นมาตรการปกป้องที่เหมาะสมแล้วปกป้องสถาบันที่นำชาติฝ่าเพศภัยต่างๆจนประเทศไทยมีเอกราช นะฮะนี่คุณบุญส่งคุณบุปผาท่านอดทนอีกนิดเดียวนะครับเหลืออีก2ท่าน สุพจน์ไข่มุกนะครับ พระมหากษัตริย์และสถาบันกษัตริย์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณมีบทบาทหน้าที่สำคัญยิ่งเป็นศูนย์รวมของชาติศูนย์แห่งความรักความสามัคคีมีฐานะพิเศษเทิดทูนสักการะไม่ควรที่บุคคลใดจะละเมิดนะครับหรือก้าวล่วงละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ว่าทางใดทางหนึ่งเพื่อเป็นการถวายพระเกียรติ นะฮะ นี่คุณสุพจน์ไข่มุกท่านสุดท้ายนะครับคุณอุดมศักดิ์นิติมนตรีนะครับ ท่านบอกว่า พระมหากษัตริย์มีฐานะแตกต่างจากบุคคลธรรมดาหากมีให้มีการแสดงความคิดเห็นและวิพากษ์วิจารณ์โดยมีบทยกเว้นความผิดก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้บุคคลอาศัยช่องทางดังกล่าววิพากษ์วิจารณ์พระมหากษัตริย์ได้การกระทำดังกล่าวย่อมกระทบต่อพระเกียรติศักดิ์และกระทบต่อสภาพจิตใจของพระสกนิกรที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์และเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐ นะการกระทำดังกล่าวย่อมก่อให้เกิดผลร้ายต่อพระองค์ผู้ถูกดูหมิ่นเป็นผลร้ายต่อสังคมจริยธรรมวัฒนธรรมไทยกระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันที่รัฐธรรมนูญให้ความคุ้มครอง นะ ทั้ง9ท่านนะครับท่านว่าแตกต่างกันไหมครับ เหตุผลที่ยกมาเนี่ยบรรยายมาเต็มไปหมดมันไม่ใช่เหตุผลทางกฎหมายนะฮะมันคือเอา บทที่เคยเขียนกันไว้ในหนังสือเทิดพระเกียรติอาเศียรวาทต่างๆเนี่ยมาบรรจุนะฮะเพื่อที่จะบอกว่าพระมหากษัตริย์ไทยไม่เหมือนที่อื่นพระมหากษัตริย์ไทยเท่ากับความมั่นคงของชาติดังนั้นกฎหมายอาญาแบบ112จึงถูกต้องตามรัฐธรรมนูญทุกอย่าง นะฮะคำวินิจฉัยนี้9-0นะครับเป็นเอกฉันท์นะครับ ผมถึงบอกว่าพออ่านให้เงี้ยให้ท่านเห็นเนี่ยนะฮะ ท่านก็จะเห็นทันทีว่า ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในคำวินิจฉัยฉบับเนี้ย เป็นตุลาการที่สังกัดอุดมการณ์แบบกษัตริย์นิยมเป็นอุดมการณ์ที่เสมือนอยู่ในยุคระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ นะฮะเพราะไม่งั้นไม่มีทางตัดสินออกมาได้แบบนี้ คุณสามารถใช้คุ้มครองสิทธิเสรีภาพของบุคคลได้ทุกอย่างยกเว้นถ้าไปกระทบกับกฎหมายที่สร้างมาเพื่อคุ้มครองกษัตริย์เจออันนี้เมื่อไหร่สิทธิเสรีภาพหยุดลงทันทีนะฮะ ทีนี้ลองจำลองมาอีกอันหนึ่งสมมุติเปลี่ยนตัวนะครับผมเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแบบประชาธิปไตยละนะ ขึ้นมานั่งวินิจฉัยดูนะครับลองคดีแบบนี้ดูผมจะวินิจฉัยว่าอย่างไรนะครับมาตรา112เนี่ยมีผลเป็นการจำกัดเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นซึ่งรัฐธรรมนูญรับรองเอาไว้ นะฮะ ทีนี้กฎหมายที่ไปจำกัดเสรีภาพแสดงความคิดเห็นเนี่ยรัฐธรรมนูญก็บังคับเอาไว้ว่า สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญเนี่ยอาจถูกจำกัดได้โดยเอากฎหมายไปจำกัด แต่ต้องเขียนว่าจำกัดไปเพื่ออะไรจำกัดให้มันพอสมควรแก่เหตุจำกัดเท่าที่จำเป็นนะมาตรา112เนี่ยจำกัดเพื่ออะไรครับเพื่อคุ้มครองเกียรติยศชื่อเสียงของบุคคลอื่นมันก็เหมือนกฎหมายหมิ่นประมาทบุคคลเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรครับจำกัดเสรีภาพแสดงความคิดเห็นเพื่อคุ้มครองเกียรติยศชื่อเสียงของบุคคลอื่นนะฮะ มาตรา112ก็เหมือนกันสร้างขึ้นมาเพื่อการนี้ทีนี้ รัฐธรรมนูญบอกว่าคุณจะมีกฎหมายจำกัดเสรีภาพเนี่ยคุณต้องจำกัดเท่าที่จำเป็นห้ามกระทบกระเทือนสาระสำคัญของเสรีภาพนั้น ถ้าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยนะครับสังกัดอุดมการณ์แบบประชาธิปไตยเมื่อไหร่เขาจะต้องวินิจฉัยแบบนี้ฮะ เขาจะต้องวินิจฉัยว่าการจำกัดเสรีภาพนะฮะแสดงความคิดเห็นโดยอาศัยมาตรา112เนี่ยนะครับบรรลุวัตถุประสงค์เพราะมันจำกัดเพื่ออะไรฮะคุ้มครองเกียรติยศชื่อเสียงของบุคคลอื่น แต่การจำกัดเสรีภาพอันเนี้ย เกินกว่าเหตุการจำกัดเสรีภาพเนี่ยเกินความจำเป็นกระทบกระเทือนสาระสำคัญของเสรีภาพ เพราะอะไรครับ เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเป็นหัวใจสำคัญของสังคมประชาธิปไตย ทั้ง4ตำแหน่งเนี่ย พระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ทั้ง4ตำแหน่งเนี่ย เป็นตำแหน่งที่เป็นสถาบันการเมืองเป็นองค์กรเป็นบุคคลในที่สาธารณะ นะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่อาจจะต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์บ้าง นะครับการลงโทษบุคคลในความผิดฐานหมิ่นประมาทแสดงความคิดเห็นพูดออกไปเขียนออกไปเผยแพร่ความคิดเห็นออกไป แล้วต้องเอาคนเหล่านั้นไปติดคุก ถือว่าเป็นโทษที่มากจนเกินไปเมื่อเทียบกับการกระทำความผิดพูดง่ายคือผมพูดด่าคนผมวิจารณ์คนเนี่ยต้องเอาผมไปติดคุกอย่างเนี้ยมากเกินไปเมื่อเทียบกับการกระทำความผิดถูกไหมถ้าเราบอกว่าฆ่าคนตายเอาคนไปติดคุกคนนี้ข่มขืนเอาไปติดคุกยังพอเข้าใจได้แต่การที่ผมพูดด่าคนคนหนึ่งวิจารณ์คนคนหนึ่งดูหมิ่นหมิ่นประมาทคนหนึ่งเนี่ยเอาไปติดคุกเนี่ยถือว่ามากเกินไปจำกัดเสรีภาพมากจนเกินไป นะครับเท่านั้นยังไม่พออัตราโทษอยู่ที่3 ปีถึง15 ปี ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชโทษยังน้อยกว่านี้นะฮะ แต่นี่เป็นระบอบที่เราบอกว่าเราเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนั่นแสดงว่า ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขคุ้มครอง จำกัดเสรีภาพแสดงความคิดเห็นเพื่อคุ้มครองตัวสถาบันพระมหากษัตริย์มากยิ่งกว่าสมัยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชเสียอีก ถูกไหมฮะอย่างเงี้ยมันเกินความจำเป็นต่อสังคมประชาธิปไตยละนะครับโทษอันเนี้ยมากจนเกินไปไม่ได้สัดส่วนนะครับ และสุดท้ายคือกฎหมายลักษณะการ จำกัดเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นโดยการบอกว่าใครเป็นคนหมิ่นประมาทแล้วต้องได้รับโทษเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับยุคสมัยปัจจุบันซึ่งเป็นสังคมประชาธิปไตยที่แต่ละคนต้องอดทนอดกลั้นต่อการถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้นะฮะเนี่ยถ้าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยก็จะวินิจฉัยว่าประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 จำกัดเสรีภาพและในการแสดงความคิดเห็นเกินจำเป็นกระทบกระเทือนสาระสำคัญของเสรีภาพโทษสูงจนเกินไปดังนั้นจึงขัดรัฐธรรมนูญนะฮะ บังเอิญว่าโชคไม่รู้โชคดีหรือโชคร้ายว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดเนี้ยที่วินิจฉัยออกมานะครับเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่มีความคิดแบบ กษัตริย์นิยมนะครับเหมือนเสมือนอยู่ว่าสังกัดอยู่ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์อยู่คำวินิจฉัยก็เลยออกมาเป็นว่า112ไม่ขัดรัฐธรรมนูญนะครับ ผมจะขอสรุปนิดนึงคือ สรุปให้ท่านเห็นดูนะฮะว่า สุดท้ายเนี่ยนะครับการวินิจฉัยท่านจะเห็นว่าผมสร้างตุลาการขึ้นมา2ระบอบถูกไหมฮะ2วิธีคิด การจะวินิจฉัยว่า112ขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ขัด ถ้าตุลาการแบบประชาธิปไตยเขาก็จะต้องบอกว่าขัดถ้าตุลาการที่เป็นกษัตริย์นิยมเขาก็จะต้องบอกว่า112ชอบด้วยรัฐธรรมนูญนั่นหมายความว่า กฎหมายมาตราเนี้ย จะอยู่หรือไปจะขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญเมื่อไปถึงมือศาลแล้วเนี่ยต้องไปแล้วแต่ว่าเป็นศาลที่มีความคิดแบบไหนเป็นศาลสังกัดระบอบอะไร ถูกไหมแล้วคำวินิจฉัยฉบับนี้ก็ยืนยันให้ท่านเห็นแล้วเป็นการเปลือยแก้ผ้าออกมาให้เห็นว่า ศาลรัฐธรรมนูญทั้ง9ท่านมีวิธีคิดแบบใดนะ สรุปงี้นะครับคือ สำหรับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่เป็นแบบกษัตริย์นิยมแล้วเนี่ยนะครับ ความ ข้อหนึ่งนะครับความสามารถในการใช้และการตีความรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยคดี และไปคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของบุคคลนั้นเนี่ยนะครับความสามารถอันเนี้ยจะสิ้นสุดลงทันที กลายเป็นไร้ความสามารถทันทีเมื่อเจอกับกฎหมายที่สร้างขึ้นมาเพื่อสถาบันกษัตริย์ สิทธิและเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญรับรองไว้ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามสิ้นผลทันทีเมื่อเจอกับกฎหมายที่สร้างขึ้นมาเพื่อคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ นะข้อที่สองคือ กฎหมายในราชอาณาจักรไทยมีโอกาสขัดหรือแย้งรัฐธรรมนูญได้เสมอเว้นแต่ว่ากฎหมายนั้นสร้างขึ้นมาเพื่อคุ้มครองเพื่อประโยชน์ของสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่มีวันที่จะขัดรัฐธรรมนูญ นะ ผมใช้เวลากระชับเต็มที่นะครับ ก็ ขอสรุปอย่างนี้แล้วกันนะครับ ผมอ่านมาตรานี้ให้ท่านดูแล้วกันนะครับเป็นมาตราที่บรรจุอยู่ในรัฐธรรมนูญเริ่มครั้งแรกเมื่อรัฐธรรมนูญปี 40 และรัฐธรรมนูญ 50 ก็รับมาต่อ มาตรานี้คือมาตรา 201 เขียนไว้อย่างนี้นะครับ ก่อนเข้ารับหน้าที่ ผู้พิพากษาและตุลาการต้องถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์ด้วยถ้อยคำดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้าวงเล็บชื่อผู้ปฏิญาณ ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่าข้าพระพุทธเจ้าจะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ และจะปฏิบัติหน้าที่ในพระปรมาภิไธยด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโดยปราศจากอคติทั้งปวงเพื่อให้เกิดความยุติธรรมแก่ประชาชนและความสงบสุขแห่งราชอาณาจักรทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามกฎหมายและการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายทุกประการ บทบัญญัติมาตรา 201 ในรัฐธรรมนูญปี 50 ที่ให้ผู้พิพากษาและตุลาการปฏิญาณตนต่อพระมหากษัตริย์ว่าจะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์อาจจะเป็นคำตอบของปัญหาทั้งหมดที่เราพูดกันวันนี้ครับขอบคุณครับ